เราก็จะเดินทางนะครับกับทริปทัวร์อีสานรักบ้านเกิดนะครับกับเส้นทาง สามศูนย์เจ็ดเจ็ด ซึ่งผมก็ไม่เคยเดินทางไปเลยนะเนี่ยจะไปกับนี่ครับเวฟว่าปีศาจนะครับตัดนะครับรถเรา ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับตีสี่ครึ่งพอดีเลยดูสินี่เห็นไหม
ก็ที่ยอมออกตัวจากระยองตอนตีสี่ครึ่งก็เพราะว่าตอนสายๆคิดว่าอากาศมันจะร้อนนะครับบนเส้นทางสะเซิงเซาจนไปถึงปราจีนเนี่ย แต่บรรยากาศก็ร่มรื่นอย่างที่เห็นนี่ครับโอ้บรรยากาศดีมากครับ
ทำไมลิ้นมันห้อยขนาดนั้นวะเนี่ย เดินมานอนตรงนี้ซะงั้นนะ ดูดิ
และนี่ก็คือวงเวียนศาลพระนเรศวรนะครับหน้าด่านทางขึ้นเขาใหญ่บนเส้นทางสามศูนย์เจ็ดเจ็ดทางซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับแต่ที่ผมเลี้ยวขวาเพราะว่าผมจะต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับเพราะว่าบนเขาใหญ่ไม่มีปั๊มน้ำมันเลยจากระยองมาถึงนี่ก็เกือบสองร้อยกิโลได้ครับผม
หาข้าวกินก่อนเติมพลังแล้วก็เติมเสบียงก่อนจะข้ามเขาใหญ่นะครับโดยผ่านถนนเส้น สามศูนย์เจ็ดเจ็ด ดูซิว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรกันบ้างนะเจอช้างเจอเชิงอะไรไหม ตรงนี้เหมือนเป็นจุดพักรถจุดอะไร มีรถสองถงสองแถวอะไรด้วย เอ้า เอาละลืมกุญแจรถ
ก็เป็นเรื่องปกติของแก๊งลูกเป็ดหัดทัวริงของพวกเรานะครับไม่ลืมก็หลงทางครับก็หลังจากที่เรากินข้าวเติมพลังอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาถึงหน้าด่านทางขึ้นเขาใหญ่ครับผมนี่ครับ
หกสิบบาทครับ
สองคันเลยครับ
สองคันร้อยยี่สิบบาท
ตกเหวสุวัตเหวนรก จากระยองมาถึงเขาใหญ่ที่เรียบร้อยแล้วครับก็เข้ามาในหน้าด่าน จ่ายค่าผ่านประตูเตรียมเสบียง แล้วนี่ก็จะมาถึงน้ำตกเหวนรกนะเขาบอกว่า น้ำไม่ค่อยมีนะครับเจ้าหน้าที่บอก เส้นทางไปสู่น้ำตกเหวนรก ไม่มีน้ำเลยน้ำแห้ง แต่วิวดีครับ เห็นแดดร้อนอย่างนี้อากาศเย็นนะ อากาศเย็นสบายมากเลยบรรยากาศโดยรอบ เราจะถึงน้ำตกเหวนรกแล้วนะ อีกไม่เท่าไหร่ปาด <laughs>
คิดดูตอนขึ้นดิพี่
โอ้โห
ก็เดือนนี้เป็นเดือนหน้าแล้งนะครับน้ำก็ไม่มีเลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับก็ถ้าเกิดใครจะมาก็พิจารณานะครับไปถึงว่าพิจารณาร่างกายนะครับว่าจะไหวไหมครับกับทางขึ้นทางลงของน้ำตกเหวนรกเนี่ย
นู่นยังชันขึ้นไปครับ โอ้โห ไป ชีวิตยังต้องสู้ต่อ
ยังยังไม่ถึงทางออกหรอกพี่ กิโลเมตรที่สามสิบอ่ะ มันเป็นจุดชมวิวอ่ะ มันจะมีร้านกาแฟอยู่
ก็จะมีสมาชิกตามมาอีกคนนึงนะครับในแก๊งลูกเป็ดหัดทัวริงของเราแต่ผมขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่าคนนั้นเขาคือใคร ถ้าเกิดรู้จักเขาเนี่ยก็จะชอบเขาเลยครับคนนี้ เราก็ออกมาจากน้ำตกเหวนรกแล้วนะครับเนี่ยครับบนเส้นทางสามศูนย์เจ็ดเจ็ดซึ่งเป็นเส้นทางที่ผม ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านกลางเขาใหญ่เป็นครั้งแรกเลยนะผมไม่เคยมานะเส้นนี้นะบอกไว้เลยครับว่าโอ้บรรยากาศดีดีครับ ที่เห็นอยู่นั่นก็คือไทยมุง <laughs> ไม่ใช่ครับก็คือเขาหยุดรถให้ช้างผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่ามีช้างกำลังเดินผ่านบนถนนเส้นนี้นะเขาก็กลัวอันตรายนะพวกพี่เจ้าหน้าที่อะไรเขาก็กั้นไว้ก่อนยังไม่ให้เราไปแต่ผมไม่เห็นช้างนะแต่ไม่เป็นไรครับไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับก็ save ตัวเองไว้ดีกว่ากลัวอันตรายและตรงนี้ก็มาถึงแล้วครับจุดชมวิวที่กิโลเมตรที่สามสิบนะตอนแรกเราก็มารออาร์มที่ตรงนี้แล้วเอ้าเบิร์นเผยไปแล้วว่าชื่ออะไร <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็กะจะมารออาร์มที่ตรงนี้ครับแล้วก็ชมวิวไปด้วยก็จุดชมวิวที่กิโลเมตรที่สามสิบของเขาใหญ่นะครับเขาบอกว่าสวยนะครับอลังการมากแล้วก็ยังเป็นมรดกโลกด้วยนะครับไปชมกันครับว่าวิวมันกว้างใหญ่กว้างไกลขนาดไหนครับไป
ลงมาจากเขาใหญ่ก็ สิบหกกิโล จะมาเจอน้ำผุดท่าช้างตัวนี้นะ คนอย่างเยอะ ดูดิคนเยอะมากไม่ไม่เป็นอย่างที่คิดเลย คนเยอะมาก อืมก็เราหาอะไรกินดีกว่านะ ก็ถือว่ามาแล้วครับแต่ไม่ได้เล่นหรอก <laughs> อ้าวเฮ้ยมาไงวะเนี่ยคนนี้
ไงมาเจอกันที่นี่เนี่ย
โอ้ โอ้ตายแล้วมาเจอที่นี่เฉย
ครับและนั่นก็คืออาร์มเลโทครับเราสามคนนะครับก็เลยตัดสินใจหาอะไรกินแล้วก็ออกจากน้ำผุดท่าช้างมาที่เขายายเที่ยงเลยครับมาถึงเขายายเที่ยงก็บ่ายสามกว่าแล้วครับ
เทียบกับตัวคน นั่นนะ ไม่เทียบกับตัวคนนะยังไม่ถึงไหนนะนะเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูนู่นนะนี่ตะแคงภาพให้ดูแล้ว นี่ เลอะเลยครับ
ครับและนี่ก็เป็นจุดชมวิวกังหันลมที่ผลิตกระแสไฟฟ้าบนเขายายเที่ยงนะครับแต่เราจะต้องหาที่พักก่อนนะครับไม่ให้เกิน สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็ต้องเตรียมสบงเสบียงไว้ด้วยนะครับผมไป
ป้ายโคตรเยอะ ไปถูกไหมเนี่ย อินไซต์อยู่ไหน ยังไงไล่ทอร์นาโด เขายายเที่ยงใต้ ไล่ภูต้นอะไรนะเห็นไหมมันมีตรงนี้
ไอ้ไอ้ที่ดูแม่งไม่มีในป้ายเลยอ่ะ
ปิดครับ ผาหินงามปิด
ป้ายโคตรเยอะครับ เลือกไม่ถูก แต่พอเลือกปั๊บดันปิดครับดูสิ โอ้โห เซ็งเลยครับ แต่ก็มาได้ตรงนี้ครับที่ Kingstone Park นะครับ แล้วก็มาผูกเปนอนที่นี่เลย ก็บรรยากาศก็ดีครับ ตอนแรกก็ว่าจะไปตรงที่บอลพาเที่ยวเขารีวิวไว้ อินไซต์ก็ไม่เห็นมีป้ายมีอะไรเลยนะ ก็ต้องตัดสินใจครับ เพราะว่ามันจะค่ำแล้วรีบนอนดีกว่า พรุ่งนี้จะได้มีแรงไปต่อ
คิงสโตนครับ มีอยู่สามคนเองอ่ะ ดูสิ เหมาลานอีกแล้ว คิงสโตน สวยๆใช้ได้ครับ บรรยากาศก็ดีแล้วก็คนก็ไม่มีเลยมีแค่เราสามคน อืม นี่เราสามคน เหมือนเดิมครับ
พุทธาเลครับ
เออเดี๋ยวจะรีวิว Kingstone ให้ดูพรุ่งนี้เช้านะครับ อืม ตอนนี้บรรยากาศก็ประมาณนี้ เช้านี้ที่ Kingstone นะครับ โอ้บรรยากาศดูดิหมอก เต็มเลย เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวเราไปยืนตรงหน้าผากันหน่อยเนาะ ตรงนู้นเนาะ จะได้วิวจะได้สวยๆเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะครับ เย็นสบายครับ เมื่อคืนยุงกัดไหมครับ
ไม่กัดครับ
คืนยุงกัดไหมครับ
เต็มขาเลยพี่
โอ้ย ยุงกัด
มันกัดได้ไงวะ
คืนลมหมดยุงกัดเฉย อากาศเย็นแล้วก็ช่วงดึกๆก็มีผึ้งมา ถ้าเปิดไฟผึ้งมันมาเลยอ่ะ บรรยากาศดีครับที่ Kingstone ชอบชอบชอบ เดี๋ยวเราไปยืนถ่ายรูปตรงนู้นดีกว่า เมื่อกี้ก็รีวิวไปแล้วนะ ส่วนห้องน้องห้องน้ำก็ สะอาดดีนะครับ น้ำก็แรงแรงเย็นสบายดี เขาก็กำลังจะปรับพื้นที่ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย ลานก็กว้าง มีต้นไม้ให้ผูกเปด้วย เมื่อคืนก็ผูกเปนอนกัน ตรงนู้นก็ลานก็กว้างดีตรงนู้น นู่นถนนมิตรภาพนะ มองไม่เห็นเลย แต่เมื่อคืนมองเห็นอยู่เป็นสายเป็นสายมันเขาเรียกว่าถนน เอ็ม อะไรวะ เอ็มอะไรล่ะ
เอ็มหก
เอ็มหก
เอ็มหกพี่
เออเนี่ยครับ ถนนมิตรภาพสายสองนะครับ เขาบอกว่าอย่าไปหนองคายนะครับ ถนนเนี้ย เพราะมันจะสิ้นสุดมิตรภาพครับ <laughs> เออ ไปแล้วครับ Kingstone
ครับผม
Park อืม แล้วไปเจอกันต่อที่
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ไปกันต่อ
อืม ดูสิ อย่างไกลอย่างกว้างนู่น อ๋อฝนตกแล้วตายห่าแล้ว เปียกเลยครับท่านว้าย
ดีนะที่เก็บของทันออกมาก็เจอสภาพแบบนี้เลยครับฝนตกอย่างแรงครับที่บนเขายายเที่ยงก็ตอนแรกก็คิดว่าอากาศน่าจะร้อนนะวันนี้ก่อนจะเดินทางไปถึงจังหวัดชัยภูมิแต่ดูสิครับเย็นซะแล้วครับเย็นจนเปียกครับผมก็ขอจบ อี พี หนึ่ง ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว อี พี สอง บอกไปเลยว่ามันแน่ครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมที่ อี พี สอง ครับ